สวัสดีครับทุกคน ก็มีหลายๆคนบอกให้เรามาแนะนำน้องๆในบ้านนะครับ ก็วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำตัวแรกเลย เป็นงูตัวแรกของเราก็คือซาวครีมครับ ซาวครีมเป็นงู corn snake นะครับ ตัวผู้ morph ก็คือ Blizzard ครับ คนขายบอกว่าเป็น Blizzard White Out แต่เราไม่ค่อยแน่ใจ เพราะว่าพอตอนโตเขาเขายังมีลายติดมาอยู่อะเราเลยรู้สึกว่าเขาอาจจะเป็นแค่ Blizzard ธรรมดา อันนี้ก็ถ้าใครมีความรู้สามารถมาแชร์ได้นะครับว่าเจ้าซาวครีมเนี่ยเป็น morph อะไรกันแน่ ตอนนี้นะครับซาวครีมก็อายุประมาณสี่ขวบครับ ตอนเราซื้อซาวครีมมานะครับ ก็เป็นงูตอนปี สองพันสิบเจ็ด เนาะ คนขายบอกว่าเกิดตอนช่วงเมษายนนะครับ น้ำหนักตอนนี้ก็คือประมาณ แปดร้อย กรัมนะครับ เราได้ซาวครีมมาในราคา สี่พัน นะครับ จากราคาเต็ม สี่พันห้าร้อย แล้วก็ทำไมเราถึงตั้งชื่อน้องว่าซาวครีมนะครับ ก็เพราะว่าน้องตัวสีขาวเนาะ <laughs> แต่หลายๆคนอ่ะเข้าใจผิดว่าน้องเป็นตัวเมียเพราะว่าชื่อนะ แต่ที่จริงอ่ะเราตั้งชื่อตามตัวละครในการ์ตูนเรื่อง Steven Universe มันเป็นตัวละครที่แบบดูคูลๆอะไรเงี้ย เราอยากให้น้องโตมาแบบนิ่งๆเท่ๆ แต่ก็นิสัยของน้องก็คือไม่ใช่เลย <laughs> นิสัยส่วนตัวของซาวครีมนะ มันก็จะเป็นงูแบบเด๋อๆนิดๆ <laughs> เราก็ค่อนข้างขี้กลัวมากๆ แต่จะไม่ขี้ตกใจนะ มันจะไม่เหมือนแบบบางตัวที่เราเห็นก็คือแบบมันจะขี้ระแวงขี้ตกใจ แต่ซาวครีมอ่ะมันจะแค่แบบกลัวในตอนแรก แล้วก็ถ้ามันรู้ว่ามันไม่ได้แบบอยู่ในอันตรายอะไรเงี้ย มันก็จะผ่อนคลายเร็วมาก แต่คือถึงตอนนี้มันก็ยังมีอาการสั่นหางอยู่อะ ถ้าใครที่เลี้ยง corn snake อะจะรู้ว่าในงูเด็กๆอะมันจะมีอาการสั่นหางนะ ซึ่งซาวครีมอะถึงจะโตมาอายุแบบเข้าสี่ขวบขนาดเนี้ย ก็คือยังสั่นหางอยู่ แล้วก็ซาวครีมกินเก่งมากๆ แบบมากๆ <laughs> ไม่เคยมีปัญหาเรื่องการกินเลย หรือว่าแบบไม่เคยแบบอดอาหารเลย อืม อันนี้ก็เป็นข้อดี แล้วก็ซาวครีมชอบแช่น้ำครับ ซึ่งซาวครีมเป็นงูตัวแรกที่เราเลี้ยงนะ คือก่อนหน้านี้เราไม่เคยจับงูมาก่อนเลยในชีวิต ตัวแรกที่จับก็คือซาวครีม หลายคนสงสัยนะว่าเราซื้อซาวครีมมาจากที่ไหน ซึ่งเราสั่งซาวครีมมาจาก Facebook Page นะที่เขาขายงูอยู่ตอนนั้น แต่เราเข้าไป search ชื่ออีกรอบก็คือไม่ขึ้นแล้วอะเหมือนตอนที่เราซื้อเขาไม่ได้มีหน้าร้านด้วยซ้ำเขาเป็นฟาร์มงู ตอนที่น้องมาก็คือเราไม่กล้าจับน้องเลยนะ อย่างที่บอกอะเราไม่เคยจับงูมาก่อน แล้วก็เนี่ย <laughs> คือมือสั่นเลยอะต้องใช้เวลาประมาณนึงกว่าที่เราจะกล้าจับน้อง คือไม่ได้กลัวแบบไม่ได้กลัวสัมผัสของงูนะ แต่คือน้องตอนที่มาตัวเล็กมากๆ เรากลัวว่าถ้าจับแรงไปแล้วน้องจะบาดเจ็บ ในช่วงวันแรกเราก็เลยแบบ ไม่ได้เล่นกับน้องเลย ก็คือปล่อยเข้าตู้ไปเลย หลังจากนั้นประมาณแบบ สามถึงสี่ วันพอเขาปรับตัวได้เราก็ค่อยๆแบบจับเขาอะไรเงี้ย เริ่มเริ่มเพิ่มเวลาในการจับไปเรื่อยๆแบบจากวันละไม่กี่นาทีก็เป็นวันละสิบนาทีในช่วงแรก ซึ่งช่วงแรกอ่ะเราพยายามจะให้เขาชินมือเรามากหน่อย อันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่หลายๆคนสงสัยว่าทำไมงูที่ตัวเองเลี้ยงอ่ะถึงแบบดูไม่ได้เชื่องเท่ากับซาวครีมนะ ที่จริงซาวครีมก็ไม่ได้เชื่องขนาดนั้น แต่เหมือนอย่างที่บอกอะว่าตอนเด็กๆอะเราจับเขาค่อนข้างบ่อย มันเลยทำให้เขาค่อนข้างชินกับเรา ซึ่งข้อดีของซาวครีมอย่างที่บอกคือมันถึงมันจะแบบขี้กลัวแต่มันไม่ได้ขี้ตกใจ มันก็เลยไม่ค่อยเครียดนะเวลาเราจับ แล้วก็น่าจะมีคนสงสัยว่าทำไมเราถึงเลี้ยงงูคอนนะ เพราะว่าอันเนี้ยคือต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ามีคนที่เรารู้จักอะเลี้ยงหลายคนเลย แล้วเราก็เห็นว่าเหมือนแบบมันเป็นสัตว์ที่สวยอะแล้วก็น่ารัก อีกอย่างก็คือแบบไลฟ์สไตล์มันค่อนข้างเหมาะกับเรามากๆ ที่แบบเราไม่ค่อยมีเวลา ถ้าเราเลี้ยงหมาแมวอะไรเงี้ยเราอาจจะแบบไม่มีเวลาดูแลได้เต็มที่ แต่งูคือมันไม่ต้องการแบบเวลาเยอะขนาดนั้นอะมันแค่ต้องการความเข้าใจ แต่เหมือนตอนแรกที่เราหาข้อมูลอะก็มีคนบอกนะว่าสำหรับมือใหม่อะ ball python น่าจะเหมาะกว่า แต่ประเด็นก็คือ ball python morph ที่เราอยากได้อะมันแพงมากๆ เราก็เลยแบบตัดสินใจว่างั้นเราซื้อเป็น corn snake ก่อนดีกว่า แล้วก็น่าจะมีคนสงสัยอีกว่าที่เลี้ยงมาจนอายุแบบเกือบสี่ปีอ่ะเคยโดนกัดไหม ก็ตอบตรงนี้ว่าเคยโดนหนึ่งครั้ง ก็คือว่าวันนั้นน่ะเหมือนเราจับน้องออกมาเล่นมั้ง แล้วก็ทีเนี้ยน้องก็มุดเข้าไปใต้โต๊ะใช่ไหม เราก็พยายามจะเอามือเอื้อมไปจับ แต่เหมือนแบบ อาจจะเอื้อมไปผิดองศามั้งน้องก็เลยคิดว่าเหมือนแบบ นึกว่าเรายื่นอาหารไป น้องก็เลยฉกมา แต่คือมันพอมันฉกแล้วมันก็ปล่อยทันทีนะเพราะมันรู้ว่า texture อ่ะมันไม่ใช่แบบอาหารน่ะ คือเป็นมืออ่ะ เราก็โชคดีที่เหมือนตอนนั้นนะเราเราค่อนข้างมีสติก็คือตกใจแหละ แต่เราไม่ได้ชักมือออก เพราะว่ามันอันตรายมากๆเลยถ้าเราแบบชักมือขึ้นมา มันจะทำให้ฟันของน้องอาจจะหักได้หรือว่าแบบบาดเจ็บได้เลยนะ เรามันก็เป็นแบบสิ่งที่เราอยากจะเตือนคนที่เลี้ยงงูเหมือนกันว่า ถึงงู corn snake มันจะดูเชื่อง มันจะดูแบบเป็นงูที่ใจดีมากๆอะไรเงี้ย แต่มันก็เกิดอะไรอย่างนี้ได้ เราก็ต้องเตรียมใจไว้กึ่งหนึ่งว่าแบบ มันสามารถฉกหรือมันสามารถแบบอ่าเข้าใจผิดอะไรเงี้ยได้ อืมซึ่งไม่อันตรายนะ แผลที่โดนกัดก็คือแบบเลือดไม่ออกด้วยอะคือมันเล็กมากๆอะตอนนั้นอะอาจจะโชคดีด้วยมั้งที่มันฉกพลาดตอนที่แบบ อายุประมาณแบบขวบกว่าๆเออก็เลยแบบแผลไม่มีเลือด แต่ก็รู้สึกเจ็บๆนะ เพราะว่ามันก็ฉกแรงอยู่ <laughs> แต่หลังจากนั้นนะมันก็ไม่ฉกพลาดอีกเลยนะ เหมือนแบบเข็ดแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออเหมือนแบบพอมันรู้แล้วว่ายื่นมือไปอย่างเดียวอ่ะไม่ใช่อาหาร เราต้องใช้ forceps คีบอย่างเงี้ย เออ มันก็จะจำได้แล้วก็ไม่ฉกเราพลาดอีก <laughs> แล้วก็ซาวครีมนะคือเป็นงูที่อึดถึกทนมากๆเลยอ่ะ มันไม่เคยป่วยเลย เราไม่เคยพามันไปหาหมอเลย ซึ่งที่จริงอ่ะควรจะพาไปตรวจสุขภาพหรือว่าแบบถ่ายพยาธิถ่ายโปรโตซัวทุกปีนะ โอเค สุดท้ายเราก็อยากจะฝากสำหรับคนที่อยากเลี้ยง corn snake นะว่าให้ศึกษาข้อมูลก่อนเยอะๆเลย คือถ้ามีอะไรสงสัยอะก็ให้ถาม ร้านที่เขาขายงูหรือว่าแบบตามเพจอะไรเงี้ย เขาจะมีกลุ่มใน Facebook ที่ เป็นกลุ่มเกี่ยวกับงู corn snake โดยเฉพาะหรือว่ากลุ่มงูสีต่างๆอะ ถ้ามีแบบข้อสงสัยอะไรเงี้ย ให้เข้าไปถามได้เลยนะ คือไม่ต้องกลัว เพราะว่าความสนุกของการเลี้ยงงูคอนก็คือแบบ มันมี morph เยอะมาก มันมีสีเยอะมากให้เราเลือกอะไรเงี้ย แล้วก็มันแบบเลี้ยงง่ายมากๆเลย โอเค วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ แล้วก็ถ้าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับซาวครีม ก็เมนไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ เราจะมาอ่านทุกเมนเลย แล้วก็คลิปหน้าเราอาจจะทำเป็นเกี่ยวกับเจ้าโทฟูนะ งูบอลไพทอนของเรา ถ้าใครอยากรู้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับโทฟู อยากรู้วิธีเลี้ยงงูบอลไพทอนอย่างเงี้ยเมนไว้ได้เลย เราจะมาอ่านแล้วก็พยายามมาตอบในคลิปหน้านะ โอเค วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ